น่าเอ็นดู น้องเกล อยู่ในอ้อมอกของเอมี่มรกต สงสัยชอบมาก ไม่ร้องสักแอะ ขึ้นแท่นซุปตาตัวน้อยคนใหม่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องแอบิเกล ลูกสาวของซุปตาตัวแม่ชมพู่อารยากับน็อตวิศรุต งานนี้บอกเลยว่าสองแฝดสายฟ้าพายุไม่มีเหงาแน่นอน เพราะมีน้องสาวมาวิ่งเล่นเป็นเพื่อนแล้ว โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของเอมี่มรกตเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งของแม่ชม ได้โพสต์ภาพของตัวเองกำลังอุ้มน้องเอบิเกลอยู่ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าอยู่ด้วยกันทั้งวันน้ามอมีความสุขที่สุด และก็ดูเหมือนว่าน้องแอบิเกลนั้นจะชอบคุณน้ามากๆ เมื่ออยู่ในอ้อมอกทีไรก็อยู่นิ่ง ไม่มีร้องเลยค่ะ เป็นภาพที่น่ารักสุดๆเลย แก้มน้องเกลนั้นช่างน่าฟัดจริงๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ